กูว่าใช่เนี่ยกูว่าใช่
ไม่ มึง
พันตัวติด
กูว่าใช่
ดูคลิปนี้ดิเหี้ยมึงดูคลิปนี้
ไปใช่ไหม
กูว่าใช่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 
กูส่งใน ดิสส่งในดิส มึงดูคลิปที่ส่งในดิสไอ้เหี้ย กูไม่อยากส่งให้แต่ละคนแม่ง
เชี่ยเนี่ยมาแม่งไม่ปั่นไฟอีกไอ้เหี้ยเบื่อวะ
อะไร เอ้กูดูจระเข้อยู่
เล่นกับคน เล่นกับคนโทรเกมแล้วแม่งเบื่อวะ
กูจันจระเข้อยู่
มันยังกำลังแข็งๆอยู่เลยเมื่อกี้
กำลังแข่งกำลัง
ไม่รู้ว่าวันนี้เล่นเกมไม่รู้ว่าวันนี้เล่นเกมกับเกมที่สองเกมที่สามหรือเปล่า
ตองแตงตองแตง เอ้ยอยู่บนบ้านใหญ่เหรอ
เออมีหลายเกม
มันอยู่บนบ้านใหญ่
โอเคเฮียอะไรได้กินหมูวะ
ก็จระเข้กินอิ่ม
อันเด อันเดอาจารย์อันเดดิ
อันเดด
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอะ Rachan ตัวอะไร
ไม่รู้มึ <laughs> งน่าถามคนที่มันไล่ดิ
ไม
มันไม่ได้ไล่กูสักหน่อย
่ อ่ะ
มันไม่ได้ไล่กูสักหน่อยมันไม่ได้ไล่กูสักหน่อย อ้าวดูดิมึงดูดิมึงดูดิดูดิ ทุกการกระทำมึงถูกบันทึกไปแล้วไอ้บ้า
อะไร
ไอ้เช่นนี่แม่งโทรเกมไอ้เหี้ยแม่ง
กูชอบจริงๆเลยเขาว่าอะไรมันนะ
มึงก็ทำตัวเอง
ก็ถามไงว่าอะไรนี่
ก็
ไอสัตว์ไอ้
แม่น
มึงก็ทำอยู่นี่ไง
เหี้ยหนุ่มเกาหลีไอสัตว์
กดแม่นๆสกิลกู นานๆในดีเออแม่ง
มึงทำตัวมึงเองมึงทำตัวมึงเองมา ยังถามอยู่เหรอว่าอะไร
300 300
เสยปั่นเสยปั่นเสยคือเราต้องเช็คเครื่องปั่นไฟเราก็ต้องแบบมองต่ำต้องมองต่ำ
โอ้โหตัวกูขาวขนาดนี้กูนั่งอยู่ข้างรั้วมึงยังไม่เห็นกูเลยนะฆาตกรเนี่ยทีเลยเขาชอบกูเลย
ตัวอะไร
แล้วเขาบอกอยู่ว่าหนุ่มเกาหลี
ตัวอะไร
แม่งไม่ฟังไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออ
กูบอกไว้ทำไมเนี่ยไอ้ครับ
อ๋ออ๋อ กูตามปั่นใจอยู่โอ้ยเหี้ยยัดมา
จริง โอ้ย ไอ้บัสปัดไฟระเบิดไอ้เหี้ยโอ้ยโคตรเหี้ยเลยแม่งพากูโลกไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วดูดิวิ่งหนีเลยแล้ววิ่งหนีเลย โอ้บาสเนี่ยนิสัยไม่ดีว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โหเกิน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 
เอา cardio เข้าหน่อยเพื่อน
เกิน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 กูเหลือจะเชื่อ
cardio เว้ย ก็หนุ่มไอ้เหี้ยมึงว่าหนุ่มญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรกูงงดิ
เขาบอกเกาหลีมึงไปญี่ปุ่นอะไรอีกละ
อ๋อ
น่ะไม่จบไม่สิ้น
เหี้ยเดี๋ยวมันไปเรื่อยอะไร
จริง เขาบอกเกาหลีเกาหลีไอ้เหี้ยนี่ไปญี่ปุ่น ไอ้แม่งมีอันนี้ด้วยล็อกเครื่อง
ก็อยากกินอาหารเกาหลีเอ้ยอาหาร
ร้อน
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ญี่ปุ่น
นานนานไอ้อย่างแบม
ทาโกยากิอะ
ร้อนฮะส่งมานั้นให้คิงคิงลองพอแล้วคิดว่าถูกใจคนแก่ไหมไอ้ย่าคิง ลองพอเหรอ
แป๊บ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 
มึงไม่คนแก่
เหี้ย
ไอ้ Rachan มึงไม่แก่ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นกูแม่งมันเห็นกูแม่งมันเห็นกู
อ๋อมึงบูลลี่เพื่อนทำไมวะไอ้สัตว์
มึงบอกว่าคนแก่ชอบเปล่ามึงส่งให้ Rachan อ่ะ
เออจับ
แล้วพวกมึงของคนมีใครไปช่วยหรือ
แสดงว่าคนแก่
ปากูสิบอะไม่ไม่มาไล่กู
ยัง
กู
มาไล่กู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 
ไอ้กูมานะ
กุมารทองแบมแบมกุมารทอง แบมรู้จักกุมารทองไหมแบม
โอ้ shit โอ้ shit โอ้
อะไรนะ
shit
กูเกลียดอะไรสัตว์
รู้จักกุมารทองไหม
ให้คุกกี้ทำนาย
เฮ้ยมันโหดจังวะ ทำไม
มึง
กัน
เหี้ยอะไรปวดท้องปวดท้อง
โหดจังอะ ทำไมโหดจังแบม
ท้องเหี้ยอะไรสัตว์
ให้คุกกี้ทำนายกัน
กุมารทองแบม
ให้คุกกี้ทำนายกันให้คุกกี้ทำนายกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยตั๋วนี่ไงหยิบตั๋วเลย มึงนี่
ไอ้คุกกี้ทำนายกัน
มึงเล่นอยู่ไหนเนี่ยเล่นอยู่บ้านใหญ่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เล่นอยู่ข้างๆเลย
ไหนอะไม่เห็นเลย
จะเห็นได้ไงก็กูวิ่งฉีกออกมาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงไปแค้นเหี้ยอะไรกับกูขนาดนั้นวะ สัตว์เอ้ยมึงง้างมาแต่ไกลอะ ง้างมันแต่ไกล
ตอนนี้มึงไม่ปามีดเหรอวะ
จริงไม่ปามีดเลยเหี้ยไม่ไล่กูสุดๆไม่ยอมปามีดเลย สงสัยมีดหมดสงสัยมีดหมดเสียเวลาเก็บ เออปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเหี้ย ไม่แค่ปั่นไฟสองคนอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้บาส ตอนนี้แม่งไม่ปามีดเลยบาสดูดิ
ไม้ซ้ายขวาไอ้เหี้ยกูอะ
เขาแบบแปลกๆมาแบบแปลกๆแต่มันมีแบบห่วงเครื่องด้วยนิดหน่อยเอ้าหลงหลงเฉยไอ้เหี้ย มึงว่ามันมาปะ
เฮ้ย สิไอ้นี่
ไอ้ก็มึงเปิดทีแรกทำไมเราโอ้โห
มามันไประเบิดอีกโอ้โหจะเลยระเบิดเลย
โอ้เรียบร้อย โอ้บาสไม่น่าล้มเลยบาส มึงน่าจะยื้ออีกนิดนึง
ควยกูจอดับไอ้เหี้ย
นี่ไงปามีดละ
กูยื้อนานกว่ามึงอีกอ่ะ
จอดับ
ก็คิดเอา
กูจอดับเฮ้ย เฮ้ยมาช่วยเลยเต็มแล้ว
อ้าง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 
ช่วยเลยมึงอะมาช่วยกูเลย
บอกเต็มแล้วเหี้ยได้แค่ครึ่งเดียว
เต็มแล้ว
โอ้ ได้แค่ครึ่งเดียวบอกเต็มแล้ว
เนี่ยวิ่งมามึงว่าวิ่งมาเออ
ไอ้เหี้ยแม่ง ไปเปิดอันติเปิดอันติ
วิ่งมาก็เต็มแล้ววิ่งมาวิ่งมา
ไม่เต็ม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 ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
แล้วอะไร เนี่ย เต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้ว
โอ้ยเจนี่
เร็ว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 
ไม่ไหวเลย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 
เออต้องงี้ดิ
ลีลาเหมือนมึงได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ชอบ
น้องก็มึงยังทำได้เลยมึงก็ทำมึงก็ทำ
กูจะด่าคนไม่ได้ ก็กูทำได้ไงมึงทำไม่ได้
เออกูก็ทำได้เหมือนกัน
มันไม่ดี
กูทำได้เหมือนกันกูก็ทำได้เหมือนกันมึงก็รู้นี่แล้วมึงจะทำทำไม
ก็กูชอบ
กูก็อยากชอบบ้างได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่
มึงอย่ามาห้ามกูอย่ามาห้ามกู
No way man no way
ไอ้บาสไปล้อมดิ
รออยู่รออยู่มันเจอกูมันเจอกูเจอกูเจอกู
เจอมึงแต่มันมาเอาเครื่องปั่นไฟไอ้สัส
เจอกู ก็มันไม่เอามึงอะมันไม่เอากูไงมันไปเอามึงแทน
เอาอีกแล้วครับท่านเอาอีกแล้วครับท่าน
ยาวๆเพื่อนยาวๆ
เอาอีกแล้วครับท่านเอาอีกแล้วครับท่าน
เพื่อนยาว
ไอ้เหี้ยแม่งตีโดนได้ไงวะ
ๆบลูทูธบลูทูธ
จริงๆบลูทูธของจริง เว้ยเกียรติอยู่นี่เหรอ
เป็นไรอ่ะมันใบ้เหรอ
อ้าวเหมือนจะหลุดนะ อ้าวมันไล่เกียรติไล่เกียรติ มันก็ไม่เท่าไหร่มันก็ไม่เท่าไหร่
เกิดเกิด ขอ10 วิ10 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 วิ
โอเค10 วิ10 วิ10วิ
โอ้เฮียไม่มีไม้เลยวะ
เจ็ดเก้า
ไม่ถึงเวลาสุดโบ
อืม
แปด
สุดยืนนะ
เจ็ด
6
ห้า
5
สี่
4 3
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูออกละ
เราดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีโอ้ไปเปิดประตูเลยไปเปิดประตูเลยไปเปิดประตูเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อลืมลืมลืมมึงไม่บอกว่าเจ็บวะ กูก็ลืม
โอ้ โหมึงไม่ดูอ่ะโหมึงมีตาหามี
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ค่อย
ตาหามีแววไหม
pay attention
กูมาเปิดประตูบ้านเล็กกูมาเปิดประตูบ้านเล็ก
ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่
ก็เข้าใจว่าคนมันไม่สำคัญ
อ๋อรู้ด้วยเหรอเอ้ยไม่ใช่
โอเคได้ดีมาได้ดิ
What it's all for.
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
มันเจอกูวะเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอไม่ไปตรงบ้านไปตรงบ้าน
โอเครู้เรื่องโอเครู้เรื่อง
โอเคว่าแล้ว
ตืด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  ก็ให้มันมาดิวะ ก็ให้เขามา กลัวเพื่อนตาย
ไม่ตายมีกูอยู่กูช่วยเพื่อนอยู่
ดึงดิบาจังหวะเนี้ย
ไม่ไม่ฆาตกรอยู่ดึงไม่ได้
มึงไม่เข้ากับเพื่อนเมื่อกี้เหรอ
เฮียอะไรสัตว์แม่งยังวิ่งมาอยู่มันวิ่งมาไม่ถึงกูเลยเฮีย
เอ้ยมึงไอ้เหี้ยคนอยู่บนฮุกก็เงียบๆดีมึงน่ะไอ้เหี้ย
บล็อกเพื่อนมามาบล็อกเพื่อนไปไปบล็อกเพื่อนไปมึงอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยมันเปิดอันตีใส่กูเนี่ย
เออเอา
ไหนบอกฆาตกรอยู่นู่นวะไอ้เหี้ย
<laughs> ก็อยู่นู่นไง
ไอ้บาสแม่งให้ข้อมูลเท็จชิบหายเลย
อยู่นู่นอยู่นู่นจริงๆ
กูวิ่งมาตรงกลางไม่กูเจอมันเลย
<laughs> ก็มาเพื่อนมันลากไป
กูเหลือจะเชื่อ
โอ้โหเพื่อนมาวิ่งมาหากูนี่บอกเพื่อนลากไปอะ
กูเหลือจะเชื่อประตูอยู่หน้ากูเนี่ย
เออเดี๋ยววิ่งไปรอแป๊บ
เฮ้ย มาเปิดประตูก่อนก็ได้
เอาวิ่ง
มันเก็บมีดมันเก็บมีด
เอามึงยังไม่เปิดอีกเหรอ
แม่งเปิดไว้99แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมันกันหน้าต่างกันหน้าต่าง
เสียกูอันเออ
<coughs> ก็มึงมีตั้งสามคน
ไอ้เหี้ย
มีตั้งสามคนมีตั้งสามคน เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะ ยังไงยังไงดูปฏิบัติการ
เอาอย่างไงครับจังหวะนี้
ก็รอมันคนหนึ่งก็รอมันคนหนึ่ง
โอ้ยมันปามีด
วิ่งสิ มาเลยวิ่งตรงมาวิ่งตรงมาเดี๋ยวกูบล็อกให้ไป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  เฮ้ยปล่อยบัสตายดีกว่าไอ้เหี้ยแม่ง
เหี้ยแล้ว กูตาย กูตาย กูตายเร็ว เฮ้ย
กูไม่มีไฟฉายไอ้สัตว์กูไม่มีไฟฉายกูไม่มีไฟฉาย
จังหวะนี้ เฮ้ย จังหวะนี้เยส
กูไม่มีไฟฉายกู
มารอด
ก็ถือว่าทำดีมันไม่น่าปล่อยไอ้บาสรอดอ่ะ กูเศร้าเสียใจ
อะไร กูหาช่วยมึงเหี้ย